สวดมนต์ไหว้พระ
สัมพันธ์กับทั่วไปของเราขอพื้นหลังที่แข็งแรงจากพี่ๆที่น่ารักทุกคน ยอดเยี่ยมมาก ครูปูเป้ขอเชิญชวนพี่ๆค่อยๆหลับตาลง เราจะอยู่กับลมหายใจของเรา ตัวเองทำกับความรู้สึก ดินสอและยางลบพี่นึกถึงเหตุการณ์อะไรบ้างขอพี่ที่แข็งแรง
เหตุการณ์ตอนที่เอานำดินสอไปวาดรูปเขียนสิ่งต่างๆยางลบหนูนึกถึงเวลาที่ เราวาดรูปผิด แล้วหรือว่าเราเขียนผิดเราสามารถทำยางลบไปลบได้นะ
จะเรียนเรื่องการแยกสารที่เป็นสารผสมกันเริ่มต้นจากการหยิบออกง่ายไหมง่ายมากเพราะแยกระหว่างของแข็งกับทำไมเราต้องแบ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาทำการทดลองการรินออก การรินออกเป็นการแยกสารชนิดหนึ่งซึ่งแยกของแข็งกับของเหลวออกจากกัน การรินออกมีหลายการล้างข้าวสารนั่นเองค่ะ
อุปกรณ์มีข้าวสารกับน้ำ
ค่ะพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เทน้ำลงไปในข้าวสารค่ะ แล้วเราจะรินน้ำออกค่ะ
ของแข็งใส่ไปในตะแกรงทั้งหมดแล้วทำการเขย่า ของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะหล่นลงมา ส่วนของแข็งที่อยู่ข้างบนที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะอยู่บนตะแกรง
เรามากรองกันนะคะ
เราแยกอย่างนี้ว่ากันใช่ไหมคะ เพื่อให้สีออกมาจากโลก ยกขึ้นหน่อยอะไรผ่านข้าวสารผ่านขึ้นมาหน่อย
น้ำของน้ำอัญชันค่ะ
ปิดก่อนนะคะ เราจะใช้ แล้วเราก็เอาใส่ แล้วเราจะเปลี่ยนผู้ถือนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรออะไรคะ
เรากำลังรอของแข็งที่ไปล้อมเหลวไปแล้วก็รอให้ละลายค่ะ
อ๋อรอให้เกลือละลายไปกับน้ำพอเกลือละลายกับน้ำเกิดอะไรขึ้นคะทีนี้
การละลาย
การละลายก่อนใช่ไหมคะพอละลายเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดการ
ระเหย
อะไรที่ระเหยออกไปคะ
น้ำ